ใบชะพูแก้ปวดฟันลดกลิ่นปาก ขับเสมหะและยังช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยครับ
โอ้ย เจ็บเขี้ยว ปวดฟัน
ปวดฟันนะแม่
ปวดฟัน
ได้เลยทุกคนมานี่เลยครับ สมุนไพรข้างบ้าน ใบอะไรแม่
ใบแค
ใบแคอ่ะคนเหนือเรียกใบแคเหรอ
ใบแค
ใบแคใบชะพูครับ ง่ายมากๆแม่เอาถือปวดฟันใช่ไหม
ปวดฟัน
ปวดข้างไหนข้างนี้
ทางนี้
ทุกคนครับนำใบชะพูหนึ่งใบแบบนี้ครับ แล้วก็เอาใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณนี้นี่แม่ห่อเลยห่อห่อได้เลยอ่าห่อเสร็จปุ๊บเคี้ยวเลยครับเคี้ยวไม่ต้องกลืนนะเคี้ยวตรงข้างที่ปวดแล้วก็อมไว้สักประมาณหนึ่งนาทีเคี้ยวเคี้ยวแล้วอมไว้ก่อนอ่านอกจากจะช่วยแก้อาการปวดฟันแล้วยังช่วยดับกลิ่นปากได้ด้วยครับอ่าอมไว้อมไว้ก่อน
เคี้ยวเลย
มันจะรู้สึกหอมหอมและชาชานะครับนี่ทุกคนทำแบบนี้อ่ะอมไว้อมไว้อ่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เคี้ยวไปตรงบริเวณที่ปวดฟันปวดเหงือกครับ อืมอืมหอมมาก หอมหอมเค็มเค็มอมไว้ก่อน <laughs> อมไปปากกันอยู่เลยทั้งแม่ทั้งลูกอ้าวแม่คายทิ้งได้เลยครับ แล้วก็บ้วนน้ำเปล่าอีกสักทีหนึ่งแต่ปากรู้สึกหอมมากเลย โอ้เขียวเลย <laughs> ใบชะพูนะครับมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นเยอะมากๆเลยครับ อย่างเช่น ผักพูนก ภูลิง ปูลิง ปูลิงนก ทางเหนือจะเรียกผักแค ผักอีเลิศ แต่ละจังหวัดมีชื่อเรียกอีกหรือเปล่าครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อย ชื่อมันแปลกดีนะ แม็กชอบมากครับ ชะพูนะครับช่วยบำรุงธาตุขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับเสมหะ ในใบชะพูนะครับมีวิตามิน เอ และแคลเซียมในปริมาณที่สูงมากๆครับ และยังมีธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส คลอโรฟิลล์และเส้นใยอีกด้วยครับ ในใบชะพูนะครับมีรสเผ็ดอ่อนๆครับ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเหงือกปวดฟันได้ และกลิ่นที่หอมสดชื่นของใบชะพูนะครับ สามารถช่วยดับกลิ่นปากได้ด้วยครับ หากทุกคนนำใบชะพูเจ็ดต้นนะครับล้างน้ำให้สะอาดต้มน้ำพอท่วมนะครับ ดื่มเป็นชายังช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยครับแคลเซียมและธาตุเหล็กที่สูงของใบชะพูนะครับยังช่วยบำรุงกระดูกและฟันครับ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ หากทานในปริมาณที่มากหรือติดต่อกันเป็นเวลานาน แคลเซียมที่อยู่ในใบชะพูนะครับจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกซาเลตครับซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนิ่วในไตได้ครับ ดังนั้นควรดื่มน้ำตามมากๆหลังทานใบชะพูด้วยนะครับสำหรับสูตรที่แม็กต้มวันนี้นะครับจะใช้รากชะพูสองต้นและใบชะพูอีกประมาณ ห้าถึงหก ใบนะครับเทน้ำพอท่วมต้มจนเดือดสักประมาณ ห้า นาทีนำน้ำที่ได้มาอมทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วบ้วนทิ้งนะครับช่วยดับกลิ่นปากและแก้อาการปวดฟันครับ ได้แล้วเรียบร้อยครับนี่เลยน้ำใบชะพูต้มแก้ปวดฟันก็ได้นะฮะรักษาอาการโรคทางเหงือกเหงือกอักเสบอักเสบนะครับนี่ได้เลยหรือจะเอาไปบ้วนปากนะครับ ดับกลิ่นปากก็ได้นะฮะอ่าลองดูซิ
เอาดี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 
อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบก่อน ก่อนจะบ้วนปาก เป็นไง <laughs> เอาลองมาบ้วนนะไม่ต้องกินไม่ต้องกินนะแค่บ้วนอ่าบ้วนพอบ้วนพอ
บ้วนเหรอ
มันจะมีความหอมหอมของใบชะพูเนาะหอมสดชื่น
เนาะ มันหอม
อ่าหอมครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับมันก็จะมีความเค็มๆอ่อนๆหอมยัง
หอมแล้ว หอมกลิ่นหอมกลิ่นชะอม <laughs> เออชะพู
<laughs> ชะพู <laughs> แต่หนูว่าหนูชอบแบบเคี้ยวใบสดมากกว่านะ
มันจะหอมกว่าเนาะ
เคี้ยวใบสดมันหอมกว่าแล้วก็ถ้าใส่เกลือลงไปหน่อยมันจะออกแบบหวานๆหน่อยๆอ่ะทุกคนครับนี่เลยสูตรง่ายๆแบบนี้เอาไปลองทำกันดูนะครับ